สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำนะครับผมแล้วก็ รีวิวนะครับ พระเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับผมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2541นะครับผม เตารีดทองระฆังปี 41 นะครับ สร้างเพียง 999 องค์นะครับ กล่องนี้ก็เป็นกล่องกำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดที่เขาพิมพ์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบาย หลวงพ่อทวดพิมพ์หลังเตารีดใหญ่ เนื้อทองระฆังหล่อดินไทย รุ่นพิเศษที่ระลึกงานทอดกฐินวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2541 สร้างจำนวน 999 องค์ รุ่นนี้เนี่ยจะมีสร้างด้วยกันทั้งหมด แค่ 2 เนื้อนะครับผมคือเนื้อสัตตะโลหะ สร้าง 799 องค์นะครับ แล้วก็เนื้อทองระฆังนะครับผม เนื้อทองระฆังนี่ก็จะ 999 องค์ หล่อจากระฆังเก่านะครับของวัดช้างให้นะครับ ผมว่าเป็นอีกเนื้อหนึ่งที่สุดยอดนะครับผม เพราะว่า ก็ เป็นทองระฆังเก่าของวัดนะครับ ก็อยู่กับวัดสวดมนต์ตีนะครับทำพิธีกรรมทาง ศาสนานะครับนำมาเนี่ยหลอมเป็น นะครับพระ รุ่นนี้นะครับผม สร้างพิมพ์เดียวนะครับ คือพิมพ์ใหญ่ A นะครับ สร้างพิมพ์เดียวคือพิมพ์ใหญ่ A สองเนื้อนะครับ เนื้อสัตตะกับเนื้อทองระฆัง ก็จะมีเสน่ห์คนละแบบนะครับผม จะมีเสน่ห์คนละแบบนะครับ และที่สำคัญ พระเนี่ยนะครับ เนื้อระฆังนะครับหล่อดินไทยนะครับ ก็คือตำรับเดียวกับเตารีดปี 05 นั่นเองนะครับผม แบบเดียวกับเตารีดปี 05 เป๊ะๆเลยนะครับ รุ่นพิเศษรุ่นนี้ต้องจองนะครับ ราคาเนี่ยแพงตั้งแต่ออกจากวัดเลยนะครับผม เดี๋ยวผม แกะออกมาให้ชมนะครับ แพงตั้งแต่ตอนสตาร์ทเลยนะครับ เป็นพิมพ์เตารีดใหญ่นะครับ ผมเทียบกับเตารีดปี 39 ให้ดู อันนี้ปี 39 นี้จะเป็นหล่อฉีดนะครับ อันนี้เขาเรียกหล่อดินไทย จำนวนสร้างน้อยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าต้นทุนกรรมวิธี ในการหล่อพระดินไทยเนี่ยจะแพงกว่า ปีเขาเรียกว่า จะแพงกว่าหล่อฉีดนะครับ ก็จะมี เราจะเห็นคราบดินคราบเบ้าคราบผิวไฟนะครับ พระนี่ค่อนข้างที่จะหนานะครับแล้วเราก็จะเห็นรอย แต่งนะครับด้วยตะไบเบอร์ใหญ่ๆ แบบปี05เลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองระฆังนะครับ มีโค้ดทอทหารด้านบน มีเนี่ยคราบดินคราบเบ้าคราบผิวไฟ เป็นพระหล่อนะครับก็จะมีการแต่งช่อนะครับแต่งก้านช่อ เดี๋ยวค่อยพาส่องนะครับ นี้ดูโดยรวมไปก่อนเพื่อ ให้รู้นะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดตอนส่อง พระรุ่นนี้เนี่ยท่านอาจารย์นองปลุกเสกนะครับแล้วก็ <coughs> เป็นรุ่นพิเศษของวัดนะครับ <coughs> พิธีใหญ่นะครับผม พิธีใหญ่ นี่ จุดสำคัญขององค์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจิบน้ำแป๊บนะครับ <coughs> ขอโทษทีนะครับ จุดสำคัญขององค์นี้เลยนะครับที่ ว่าผมได้มาแล้วรู้สึกแบบดีใจเลยนะครับคือ หมายเลขนั่นเองนะครับผมหมายเลขประจำองค์พระ899นะครับ เลขแบบ เลขดีนะครับ ค่อนข้าง work เลยนะครับ เนื้อทองระฆังเนี่ยจะตอกรูประฆังนะครับ มีทอทหารด้านใน โค้ดช้างโค้ดคำว่าวัดช้างให้ แล้วก็899นะครับ พระหลอกมาได้สวยนะครับแต่งเล็กน้อยเท่านั้นด้านหลัง เราจะเห็นแบบ คราบดินคราบเบ้าคราบผิวไฟเนี่ยเต็มด้านหลังเลย ด้านข้างนี้ นี่ครับดินนะครับ โค้ดทอทหาร พระจะมี2เนื้อนะครับรุ่นนี้ คือเนื้อสัตตะแล้วเนื้อทองระฆัง คนที่คิดเนื้อพระรุ่นนี้นะครับที่จะสร้างเนี่ยเก่งมากนะครับ เพราะว่าเตารีดปี05นะครับ คนที่เล่นกันนะครับเขาจะบอกว่าเนื้อแดงหล่อกรุงเทพ ปี05นะครับปี05จะมี2แบบเนื้อทองผสมเนี่ย ถ้าเนื้อออกโทนแดงดำจะหล่อกรุงเทพถ้าสีออกเหลือง จะหล่อวัดนะครับเหลืองหล่อวัดแดงหล่อกรุงเทพนะครับเตารีดปี05แล้วเขาก็เลย นำมานะครับประยุกต์นะครับผมแอพพลายนะครับ มาเป็นนะครับสัตตะโลหะปี41แล้วก็ทองระฆังนะครับก็คือจะมีเนื้อแดงและเนื้อเหลืองนะครับผม อันนี้799องค์อันนี้999องค์นะครับ ถ้าพระแบบไม่ชอบจริงไม่ดีจริงอะไรจริงเนี่ยผมไม่จับเลี่ยมทองหรอกนะครับพระรุ่นนี้ แจ๋วนะครับพระรุ่นนี้ถ้ามีตังค์เยอะเนี่ยผมอยากจะจับเลี่ยมทองใส่ถาดเรียงสวยๆถาดละ30องค์30องค์นี้นะครับ แต่ว่าก็คงยากนะครับเพราะว่ากระสุนคงไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับ <coughs> นี่ดูเนื้อเขา พิมพ์พระเนี่ยถอดพิมพ์จากเตารีด A ปี05นะครับ พิมพ์เดียวกับปี05เลย แล้วก็ กรรมวิธี หล่อโบราณแบบปี05ด้วยนะครับ ดินติดในตาเลยนะครับ คับเบ้านะครับคับดิน ค่อยๆนะครับแป๊บ ทองระฆัง999องค์เท่านั้นนะครับ พระรุ่นนี้เขาจะแต่งเป็นแบบประมาณนี้แหละนะครับเฉียวไปเฉียวมา สะกิดนู่นสะกิดนี่นะครับองค์พระ มีรอยครีมหนีบ ตัดแต่งนะครับ แต่เนื้อเนี่ยแบบน่าส่องมากเพราะว่าส่องแล้วเพลินนะครับดูเนื้อที่คอ ริ้วจีวรสังคติก็มีรอยแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ คลาสสิกดีนะครับ แดงๆนี้กำมะหยี่นะครับของกล้อง โค้ดทอทหาร ด้านข้าง เนี่ยรอยแต่งด้วยตะไบ เบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นรอยตัดช่อนะครับแล้วก็แต่งด้านล่าง <coughs> คราวนี้เรามาดูที่ตัวเลขก่อน 899 วัดช้างให้นะครับช้าง ระฆังแล้วก็มีทอทหาร เนี่ยเนื้อคลาสสิกมากนะครับ องค์นี้เนี่ยตอนผมเช่ามาเนี่ยนะครับ มีคนรู้ว่าผมเช่านะครับ แบบโทรตามติดเลยนะครับผมบอกเปิดเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่เลยนะครับ ผมดูแล้วเขาอยากได้เลขนี้มากนะครับแต่ผมไม่ได้เปิดนะครับผมเอามาทำลงช่อง <coughs> เพราะว่าผมอยากจะให้มีนู่นนี่นั่นในช่องดูกันเยอะๆนะครับผม เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักพระรุ่นนี้ด้วยนะครับ ทองระฆังปี41หน้าสะสมแล้วก็หน้าเลี่ยมทองใช้ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับกฐินปี41หล่อโบราณนะครับ999องค์เท่านั้นนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับองค์นี้ต้องขอขายเลขด้วยนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเป็นเลขพิเศษนะครับเลข899นะครับ <coughs> ก็สำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 35,000 บาทนะครับผม สนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆ ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ